สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมทนายสมาร์ทครับ หลายคนอาจจะเคยสงสัยนะครับว่าถ้าพ่อแม่ตายลูกๆจะต้องรับผิดชอบในหนี้สินของพ่อแม่หรือไม่ บางคนอาจจะเคยได้รับหมายศาลแล้วก็งงๆว่าเอ๊ะถูกฟ้องได้ยังไง พ่อเป็นหนี้แต่มาฟ้องลูก มรดกก็ไม่เคยรับ ผมขออธิบายแบบนี้ครับ เรื่องหนี้สินนั้นใครทำคนนั้นก็จะต้องเป็นคนรับผิดชอบ มันจะไม่เกี่ยวกับคนอื่น แต่ถ้าลูกหนี้ได้ตายลงหนี้สินก็จะตกไปสู่กองมรดก หลายคนอาจจะเข้าใจว่ากองมรดกก็คือทรัพย์สินของผู้ตายเท่านั้น ซึ่งไม่ถูกต้อง กองมรดกนั้นจะประกอบไปด้วยทรัพย์สินและหนี้สินของผู้ตาย ฉะนั้นก่อนที่ทายาทจะมาแบ่งมรดกกัน จะต้องนำทรัพย์สินที่มีมาชำระหนี้กองมรดกให้หมดเสียก่อน ถ้าเหลือจึงจะนำมาแบ่งกันระหว่างทายาท ในส่วนของเจ้าหนี้เขาไม่ทราบว่าผู้ตายจะมีทรัพย์สินหรือไม่ แต่ที่แน่ๆมีหนี้สินแน่นอน ซึ่งเจ้าหนี้จะต้องไปฟ้องเรียกร้องมาจากกองมรดกของผู้ตาย แต่เวลาฟ้องกองมรดกไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่นิติบุคคล ไม่มีตัวตน แล้วจะฟ้องยังไง ฟ้องแล้วใครจะมาสู้คดี ถ้าเกิดว่าหนี้นั้นไม่ถูกต้องหรือเป็นหนี้ที่ไม่ต้องชำระ ฉะนั้นในเวลาที่เจ้าหนี้จะฟ้อง เจ้าหนี้จึงต้องไปเสาะแสวงหาว่าผู้ตายมีใครเป็นทายาทบ้าง แล้วฟ้องทายาทเหล่านั้น หรือถ้ามีการแต่งตั้งผู้จัดการมรดกไปแล้ว ก็จะฟ้องผู้จัดการมรดกแทน และทำไมทายาทจะต้องถูกฟ้องแทน ตรงนี้เป็นคำถามที่หลายท่านอาจจะสงสัย ทายาทถือเป็นตัวแทนของกองมรดก เป็นผู้มีส่วนได้เสียงของกองมรดก ถ้ากองมรดกนั้นมีทรัพย์สินเหลือ ทายาทก็จะเป็นผู้ที่ได้รับ ฉะนั้นทายาทจึงต้องถูกฟ้องเพื่อเป็นตัวแทนของกองมรดก มาสู้คดีให้กองมรดก ถ้าปรากฏว่าหนี้ที่ฟ้องนั้นเป็นหนี้ที่ไม่ถูกต้องจะได้มาสู้คดีแทนกองมรดก แล้วถ้าเกิดว่าสู้คดีแล้วแพ้คดีล่ะ ทายาทจะต้องรับผิดชอบในหนี้สินหรือไม่ หากกองมรดกไม่มีทรัพย์สินแล้วมันมีแต่หนี้สินล่ะ เรื่องนี้หลักกฎหมายได้กำหนดไว้ว่าทายาทจะต้องรับผิดในหนี้สินของกองมรดกเพียงเท่าที่ได้รับทรัพย์มรดกมาเท่านั้น หมายความว่าหากทายาทคนใดได้รับมรดกไปก่อนแล้ว เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ ก็มีภาระหนี้ที่จะต้องไปชำระแทนกองมรดก เพียงไม่เกินจำนวนที่ได้รับมรดกมา หากหนี้สินมีจำนวนมากกว่าที่ได้รับมรดกมา ก็รับผิดชอบเท่าที่ได้รับมาเท่านั้น ส่วนที่เหลือก็ไม่ต้องรับผิดชอบ แต่หากทายาทคนใดไม่ได้รับมรดกมาเลย ก็ไม่ต้องรับหนี้ของกองมรดกหรือถ้าหากกองมรดกใดไม่มีทรัพย์สิน มีแต่หนี้สิน เจ้าหนี้ฟ้องไปก็ไม่ได้อะไร ส่วนทายาทก็ไม่ต้องรับผิดชอบในหนี้สิน หากท่านผู้ชมเห็นว่ามีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย สามารถติดตามได้หลายช่องทาง ทาง YouTube หรือทางเพจ ชื่อเดียวกันครับ ทนายสมาร์ท สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ